ครับผม
ตะวันเป็นไงคะวันลอยกระทงไปอาบแสงจันทร์มาเหรอ
ไม่ไม่เชื่อใครไม่เชื่อไม่ผมเดินทางกลับบ้านปกติตอนกลางคืนแล้ว
อ่า
ก็นั่งไถเล่นทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็เห็น มันก็จะมีคอนเทนต์เนี้ย feed เนี้ยขึ้นมาเยอะแล้วเราก็ เหรอห้ามอย่างเงี้ยแล้วสักพักพอเราหันออกไปมองปึ้ง
เรากำลังอยู่ใต้แสงจันทร์
<laughs> ใช่แล้วเราก็เอ๊ะ
อืม
เราเป็นคนวิทยาศาสตร์อะเนอะ
เออเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
เราก็เลยเอาหยิบเสื้อมาคลุมหน้าเฉยไม่มีอะไรคุณเล่นก็ทำเล่นๆเฉยๆก็พี่คนของเราเขาก็งงๆแบบคุณเตเป็นอะไรของคุณ <laughs> เอา ไม่เป็นไรครับก็
อ่า
แสงจันทร์ก็คือแสงอาทิตย์ที่ตกค้างอยู่แล้วส่งมาถึงเราครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรอก
ไม่มีนี่
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
แค่กางเกงเปียก
อันนั้นเป็นเรื่องปกติครับก็คือของตึกแกรมมี่ที่บางทีก็เข้าแล้วก็ไม่มีสายชำระวันนี้มีแต่ก็สายชำระก็ทำงานไม่หยุดกดแล้วก็คือ ไม่ยอมน้ำไม่ยอมหยุดนะครับผม
เราได้เห็นถึง passion ของการทำงานของสายชำระ
ครับผมคือทำงานเผื่อในส่วนที่ไม่เคยได้ฉีดมา ครับ
เออไม่เชื่อเนาะเรื่องแบบอาบแสงจันทร์แล้วจะซวยอะไรไม่มีเนาะ ไม่เชื่อเลย
<laughs>
อ่า
เออแต่ไม่ได้ลอยกระทงเลย
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าทำงานครับ
โอเคเข้าเรื่องเลยก็ได้
ครับ ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ เป็นซีรีส์เรื่องนี้แทนแมน
ครับซีรีส์แทนแมนเป็นซีรีส์ที่สนุกมากเลยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุ้ยมันเล่ามันจะ spoil ไงแต่มันเป็นแบบ
เออ
มันเป็นเกี่ยวกับ เฮ้ยมันบอกได้เปล่าวะอ่ะก็เป็นเกี่ยวกับหนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งใช่ซึ่งต้องทำ mission คือเขาปกติเขาเป็นแทนแมนแทนแมนเนี่ยคือเป็นแอปพลิเคชันที่นอกจากเป็นส่งของแล้วยังต้อง สามารถทำทุกอย่างแทนได้สมมติเอ้ยอยากให้ไปทำนี่ให้ทำนู่นให้ก็คือทำแทนคือเป็นแทนแมน แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขามี mission ที่ต้อง ทำแทนอย่างหนึ่งซึ่งยิ่งใหญ่มากที่ฝากทุกคนไปลุ้นในซีรีส์กันว่า mission อะไรของเขาที่เป็นการทำแทนที่ มันทำแทนกันได้ด้วยเหรออย่างนี้เลยครับผม
ได้ข่าวว่าเล่นสอง character
ใช่เป็นสองคนเลยครับ
คนเลยต่างกันยังไง
ก็เป็นสองคนไม่เหมือนกันเลย
ไม่คนหนึ่งผิวแห้งคนหนึ่งผิวมัน
ใช่คนหนึ่งแห้ง คนหนึ่งเป็นสิวง่าย ก็คนหนึ่งก็เนี่ยเป็นหนุ่มนักธุรกิจนะครับเจ้าของแอปพลิเคชันแทนแมนเลยใช่ส่วนอีกคนก็เป็นไรเดอร์ใช่
เหมือนเราต้องไปปลอมตัวเป็น เป็นเขาอีกเขาอีกทีหนึ่งเหมือน Inception เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ก็เดี๋ยวต้องคอยดูว่าทำไมคนหนึ่งต้องไปเป็นอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย
เออเป็นไง
ต้องไปทำแทน
เออรู้สึกว่าสอง
ครับ
character มันจะยากไหมสำหรับเรามันจะยากแค่ไหน
ก็สนุกดีนะครับก็มันค่อนข้างชัดเจนครับว่าตัวละครหนึ่งก็มีความเป็นแบบเป็นเกิดและเติบโตมาอีกแบบหนึ่งอีกตัวละครหนึ่งก็เกิดและเติบโตมาแบบหนึ่งแล้วก็มี mindset คนละแบบกันเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วก็คือการทำการบ้านคือหลังตัวละครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคิดว่าเราจะถนัด
ครับ ใช่ครับ
character ไหนคะท่านประธานหรือ
โห
ไรเดอร์คนนั้น
ไรเดอร์ละกัน
เหรอ
ท่านประธานเวลาแบบ ฉากที่ต้องแบบนั่งอยู่ในห้องประชุมแล้วเราเป็นแบบเป็นประธานที่แบบเป็นคนพูดแล้วก็มีแบบมีแต่ผู้ใหญ่อะคือในฉากก็จะมีแบบนึกออกไหมผู้ใหญ่ที่เขาอยู่เป็นองค์ประชุมอะ
อ่าอ่าอ่า
เก่งมากต้องแบบมาพูดแบบ
เกรงมาก
ปีนี้ผลประกอบอะไรเงี้ยแบบมันไม่คือเราอะเออครับ
ก็เลยเกรงตรงนี้
ใช่ครับเป็นไรเดอร์ดีกว่าแต่ว่าขับรถไม่เป็นนะแต่เป็นไรเดอร์
อ่าแล้วเป็น อันนี้ขับมอไซค์ก็ไม่ได้ใช่ป่ะ ต้องไปหัดขับนะ
ต้องคอยดูครับต้องคอยดูครับผมต้องคอยดู ขับได้ไม่ได้จะเป็นแทนแมนได้ไงล่ะครับ
อืม เออ
แทนแมนก็คือมีคนมาขับแทนอีกทีนึง
เออเออ
<laughs> ครับผม
งั้นผลงานเรื่องนี้ก็สบายๆเนาะสำหรับเตรอแฟนๆแบบติดตามชม
ใช่ก็ถ่ายเหนื่อยอยู่ครับสนุกเหนื่อยแต่สนุกเพราะพี่พี่พี่ทั้งพี่ผู้กำกับทีมงานทุกคนนะครับน่ารักกันมากๆแล้วก็แบบเป็นการไปกองที่สนุกและที่สำคัญคืออาหารในกองอร่อยมากครับ
อ่าตรงนี้คือห้ามพลาด
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วร่วมงานกับพี่ใหม่เนาะครั้งนี้ ระดับผู้กำกับแบบว่าเนาะพี่ใหม่ผู้กำกับ
โอ้ยใช่คือแบบตอนแรกเกรงมากแต่ว่าแค่เจอคิวแรกก็หายเกรงแล้วเพราะพี่ใหม่แบบใจดีแล้วก็แบบเหมือนเขามีวิธีอธิบายให้เราเข้าใจว่าเอ้ยเราเขาต้องการอะไรจากเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่กดดันเลยครับพี่ใหม่น่ารักมากครับ
อ่า
เก่งแล้วก็เก่งมาก
อ่าแล้วเห็นแบบว่าจะมีซีรีส์อะไรคู่กับนิวไหมไปดูกินไก่กับเตนิวมาที่แบบเออไม่ให้นิวพูดซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีงานคู่กันหรือ
ไม่ทราบไม่ทราบเลยครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตครับผมใช่
เออ ไม่รู้เลย
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบไม่ spoil
อย่ามาจับโป๊ะนะ จะพยายามนะไม่หลุดหรอก
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
แฟนๆรอลุ้นเยอะนะ
ไม่มีไม่ทราบไม่ทราบไม่รู้เลยครับ
อ่า
เพราะว่าอันเป็นเรื่องของอนาคตเนอะปีนี้เราต้อง รอชมแทนแมนก่อนแล้วก็ดูคู่แทนแม่ไม่เลิฟก่อน
อ่า โอเคงั้นฝากละครนี้ท้ายเลยครับ
ฝากด้วยนะครับซีรีส์แทนแมนทำแทนได้นะครับทางช่อง True ID Original ครับผม